ใจสำหรับสายข้าวแล้วก็สายหวานนะ
เออ โอ้ยทั้งคาวทั้งหวานเลยเหรอ
กินรองท้องก่อนที่จะกินจริงก่อนที่จะกินอาหารหนักนะครับจะพาไปกินเครปฮะเจ้าหนึ่งฮะที่มี100
ยังไงคะ เออ
กว่าไส้ ไส้ทะลักนะฮะอยากได้เท่าไหร่บอกนั่นเลยฮะเจ้าของ
จริงเหรอ
เดี๋ยวจัดให้เอาแบบไส้ล้นๆเลยอยู่ที่ไหนนั้นอ่ะไปชมพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือรถตู้โฟล์คสวาเกนสีเขียวสดใสคันนี้นะครับถูกดัดแปลงฮะให้เป็นรถฟู้ดทรัคเคลื่อนที่จอดขายเครปนะฮะที่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับ จุดเด่นฮะร้านนี้ฮะคือมีไส้เลือกกว่า 100 อย่างนะครับดึงดูดความสนใจจากลูกค้าใครอยากจะทานไส้หวานไส้คาวหรือว่าผสมกันทั้ง2อย่างก็เลือกเอาได้เลยครับแต่ว่าเมนู
อืม
signature ก็คือเครปต้มยำรวมทะเลนะฮะ
ค่ะ
มีทุกอย่างฮะยกเว้นนางเงือกนะฮะรสชาติก็จัดจ้าน
<laughs> มาครบอะไรอย่างงี้
ถึงใจรับประกันความอร่อยแบบไม่มีใครเหมือนนะครับรถตู้ไม่น่าจะสีเขียวนะดูสีเหลืองมากกว่านะฮะเราก็เลยไปสอบถามนะฮะคุณเฉลิมวัฒน์ดวงแก้วครับหรือว่าคุณต้อมฮะเป็นเจ้าของร้านเครป100
เออ
กว่าไส้บอกแบบนี้ครับเดิมทีเนี่ยมีธุรกิจอู่รถแต่เริ่มมาสนใจฟู้ดทรัคก็เลยทดลองดัดแปลงรถโฟล์กตู้ของตัวเองเนี่ยทำร้านขายเครปใช้เงินลงทุนไปประมาณสัก
อืม
600,000
ค่ะ
แล้วก็ศึกษานะฮะสูตรแป้งเครปของตัวเองลองผิดลองถูกประมาณ 3-4 เดือนนะครับก็ได้สูตรแป้งที่ลงตัวหอมนุ่มไม่เหมือนใครก็เลยเนี่ยเอามาขายแล้วก็มี100 กว่าไส้นะครับเมนูที่ได้รับความนิยมนะก็เป็นเครปไส้กะเพราหมูไก่ไข่ดาวเครปบราวนี่
อืม
triple choc เครป banana ตุ๊บตับเครปบาร์บีคิวไก่ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
79-89 บาทนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเอาแบบที่ใส่ไส้ได้ไม่อั้นนะแบบบุฟเฟ่ก็มีนะเริ่มต้นที่
ค่ะ
39 บาทสนใจฮะไปได้ครับจอดขายอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนฮะ
อ่า
0957926492 นะครับ
แหมโอ้โหเนี่ยกินทุกวันนะ3 เดือนยังไม่ซ้ำเลย
อ๋อมันก็สีเขียวเหมือนกันนะแต่ถ้าไฟเมื่อกี้มันส่องมันเป็นสีเหลืองนะฮะ
เมื่อกี้ไฟ เออ อ่ะ